บทที่ 83 ภายในกลายเป็นภายนอก เรื่องนี้ขอให้เธอจงระมัดระวังให้ดี ถึงแม้ว่าเจตนาของเธอจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องดีงาม เป็นความปรารถนาดีที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อผู้อื่น และเธอก็ตระหนักรู้ว่า เธอมีจิตวิญญาณภายใน หรือมีพระเจ้าคอยหนุนหลังอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่กระแสความคิดของเธอเปลี่ยนไปเป็นการอ้อนวอนร้องขอ หรือรอให้พระองค์มอบให้ กระบวนการทางปัญญาญาณของเธอจะถูกปิดกั้นทันที อย่างไรนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ผมถามย้ำ คำพูดของเธอที่ว่า พระเจ้าจะมอบสิ่งต่างๆให้นั้น มันกำลังแสดงออกมาเป็นคลื่นความคิด ที่มีลักษณะของการร้องขอ หรือการรอรับความช่วยเหลือจากบางสิ่งบางอย่าง ที่มาจากภายนอก ถึงแม้สิ่งนั้นจะเรียกว่าพระเจ้าที่อยู่ภายในเหมือนกันก็ตาม ซึ่งแท้ที่จริง พระเจ้าจะต้องมาจากภายในตัวของเธอเอง หรือการเป็น หากเธอพูดอย่างนั้น กระแสของมันจะสวนทาง หรือไม่ได้มาจากการเป็นพระเจ้าทันที พระเจ้าไม่เคยร้องขอจากใคร พระเจ้ามีแต่ความปรารถนาที่จะให้ เขาตอบ แล้วผมต้องใช้คำว่าอย่างไรครับ ผมถาม เธอต้องพูดว่า บัดนี้ข้าคือทุกสิ่งของพระองค์ ข้าเป็นทุกอย่างของพระองค์ ข้าจะแสดงออกตามคุณสมบัติของพระองค์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนี้ของข้าพเจ้า จะคือการสร้างสรรค์ของพระองค์ ขอให้การตระหนักรู้ถึงความจริงตรงนี้ และให้มันสถิตอยู่กับเธอ เพราะเธอคือพระเจ้า เธอมีคุณสมบัติเดียวกับพระเจ้า เธอคือผู้ที่จะมามอบให้ ไม่ใช่มารับเอา เธอคือความบริบูรณ์ เธอคือความสมบูรณ์แบบ ดังนั้น เธอจึงไม่จำเป็นต้องร้องขอ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะคือพระเจ้าที่อยู่ในตัวเธอ เมื่อใดที่เธอใช้การร้องขอ เธอจะขาดคุณสมบัติของการเป็นพระเจ้า และมันจะทำให้เธอแยกออกจากการเป็นพระเจ้าทันที เรื่องนี้สำคัญมากนะ จะให้ผมระลึกถึงความสมบูรณ์แบบอย่างพระเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อผมรู้อยู่เต็มอกว่าตนเองยังไม่สมบูรณ์แบบ ผมถาม นี่แหละ คือการคิดแบบมนุษย์ มนุษย์ใช้การประเมินจากศักยภาพทางกายที่จำกัด มนุษย์ไม่รู้ว่าศักยภาพทางจิตมันมีอานุภาพมากขนาดไหน ในบรรดามนุษย์ทั้งหมดที่กำลังมีชีวิตอยู่บนโลก มีเพียงไม่กี่คนที่สัมผัสกับศักยภาพนั้นได้ และในทั้งหมดของไม่กี่คนนั้น ส่วนใหญ่สัมผัสมันได้แบบบังเอิญ และนำมันมาใช้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพอีกด้วย แต่ถึงแม้จะนำมาใช้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพ สิ่งที่ได้มาก็ยังทำให้คนคนนั้นกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง และกลายเป็นอัจฉริยะได้ ผมจะเข้าสู่สภาวะที่สมบูรณ์แบบนั้นได้อย่างไรครับ ที่ผ่านมามีเพียงไม่กี่คนที่สามารถค้นพบความสมบูรณ์แบบสูงสุดนั้นได้ด้วยตนเอง หนึ่งในนั้นคือพระพุทธเจ้า และเหล่าศาสดาจากทั่วทุกมุมโลกที่ตระหนักรู้ว่าตนเองคือพระเจ้า และเมื่อเขาพบสภาวะเช่นนั้นได้แล้ว เขาก็สามารถนำพาให้ผู้คนนับแสนนับล้าน เข้าสู่สภาวะความสมบูรณ์แบบนั้นได้เช่นเดียวกัน และกรรมวิธีที่ดูเหมือนจะยากที่สุด ที่คนทั้งโลกต่างแสวงหากัน กลับกลายเป็นกรรมวิธีที่ง่ายที่สุด ง่ายจนบางคนมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย วิธีการนั้นคือ เขาหยุดเว้นวรรค อะไรหรือครับ ผมถาม ขณะที่กำลังรออย่างใจจดใจจ่อ หากเธอรู้สึกว่าเธอเป็นความเป็นบริสุทธิ์ที่สุด เป็นความสมบูรณ์แบบที่สุด จิตของเธอเวลานั้นก็เท่ากับได้อยู่ในสภาวะเช่นนั้นเรียบร้อยแล้ว ท่านโพเชตอบ แค่นี้เอง ผมแปลกใจ ใช่ แค่เธอรู้สึกว่าเธอเป็นเท่านั้นเอง เพราะนี่คือเรื่องของจิต ไม่ใช่เรื่องของกายภาพ ส่วนใหญ่มนุษย์จะเอาเรื่องของจิตไปอยู่บนบรรทัดฐานของกาย เช่น คิดว่าจิตจะต้องมีเวลาเหมือนกับกายภาพ จึงคิดว่าจิตต้องมีข้อจำกัดแบบเดียวกับกาย ทั้งทั้งที่มันคนละเรื่องกัน ความรู้สึกคือเรื่องของจิตล้วนๆ เธอสามารถกำหนดให้จิตของเธอไปอยู่ที่ปลายเท้า มาอยู่ที่หน้าผาก ไปอยู่ที่ดวงจันทร์ หรือไปอยู่ที่ขอบจักรวาลได้ทันที โดยไม่ต้องมีระยะเวลา การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เหมือนอย่างที่กายภาพเป็น หากเธอเข้าใจทักษะการทำงานของจิตแบบนี้ เธอเพียงใช้มันให้เป็นประโยชน์ หากเธอต้องการเป็นความบริสุทธิ์ เธอก็สามารถใช้จิตกำหนดให้เป็นความบริสุทธิ์นั้นได้ทันที ปัญหาต่อมาคือ นิยามของคำว่าความบริสุทธิ์ที่แต่ละคนเข้าใจนั้นคืออย่างไร บางคนเข้าใจว่า ความบริสุทธิ์คือความว่าง ก็เลยพยายามสร้างความว่าง ด้วยการนำตนเองไปอยู่ในที่ที่ปราศจากสิ่งรบกวน หรือไม่ก็ใช้วิธีการกำหนดให้จิตว่าง ด้วยการหยุดความคิด หยุดการกระทำ มันจึงกลายเป็นความว่างแบบที่ถูกสร้างขึ้น ซึ่งมันเป็นความว่างที่ไม่ใช่ความว่างอย่างแท้จริง ความว่างตรงนี้เลยกลายเป็นความมีที่ชื่อว่าความว่าง แล้วความว่างของคำว่าว่างหรือความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคืออย่างไรครับ ผมถาม เรื่องนี้ฉันได้บอกเธอไปแล้วตั้งแต่ต้นคือ เธอจะต้องตระหนักให้ได้ว่าทุกสิ่งล้วนมีแก่นแท้ที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของการกำหนดรูปธรรมของตัวเอง ตั้งแต่รูปธรรมที่เธอเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิต เป็นวัตถุสิ่งของ รวมถึงโลกและจักรวาล จนถึงสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไม่ได้เช่นพืช และสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนได้เช่นสัตว์ และแก่นแท้ของทุกสรรพสิ่งนั้นก็คือจิต ซึ่งจิตลักษณะนี้ก็มีอยู่สองรูปแบบคือ 1. จิตไร้อิสระ หรือจิตที่อยู่ภายใต้รหัสที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรก จิตนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของมัน มันจะดำเนินไปตามที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้น และเมื่อไหร่ที่มันเสียสมดุล ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยใด มันจะสลัดสิ่งต่างๆเหล่านั้นทิ้ง เพื่อกลับคืนสู่สภาวะเดิม ฟังดูเหมือนจิตนี้จะเป็นจิตชั้นต่ำ ที่ดูไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆ แต่ที่จริงจิตแบบนี้ คือจิตที่มีความบริสุทธิ์สมบูรณ์แบบ อย่างที่เธอกำลังปรารถนากัน ท่านกำลังหมายความว่า จิตของต้นไม้ สัตว์ป่า หมา แมวเป็นจิตบริสุทธิ์อย่างนั้นหรือครับ ผมถาม